ผมขอไล่คุณสองคนออก
ไล่ออก พวกเราทำอะไรผิดคะ
ใช่ครับบอส พวกเรายังไม่ได้ทำอะไรผิด บอสจะไล่เราออกง่ายๆแบบนี้ได้ไงครับ
แน่ใจนะ ว่าพวกคุณไม่ได้ทำอะไร เข้ามาผมหน่อย คุณปอ วันนั้นผมฝากเงิน50,000ให้คุณเอาไปให้คุณนาใช่ไหม คุณปอ
คะ
ผมได้ข่าวมาว่าแม่ของแม่บ้านที่ชื่อนาเขาป่วยหนักเหรอ
ใช่ค่ะ เขาลางานกลับไปดูแลแม่เขาตั้งหลายวันแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้กลับมาทำงานแล้วค่ะ
ผมฝากเงิน50,000นี้ไปให้แม่บ้านที่ชื่อนาหน่อยนะ บอกเขาว่าผมช่วยจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้แม่เขา
ได้ค่ะ ดิฉันจะเอาไปให้เขาเองกับมือเลยค่ะ
คุณปอ คุณได้เอาเงิน50,000 บาทไปให้คุณนาหรือยัง
คือ วันนั้นฉันมีงานด่วนค่ะบอส ฉันก็เลยฝากให้คอมไปให้แทนค่ะ
คุณคอม แล้วคุณได้เอาเงินไปให้คุณนาหรือยัง
ให้แล้วครับ
คุณนา คุณได้รับเงินจากคุณคอมไปเท่าไหร่
5,000ค่ะบอส
จากเงิน50,000 บาท เหลือถึงมือคุณนา 5,000 บาท แล้วเงินอีก 45,000 บาทมันหายไปไหน
บอสครับ คุณปอให้ผมมาแค่20,000เองนะครับ
คุณคอม คุณเอาเงิน20,000นี้ไปให้แม่บ้านชื่อนาหน่อย บอกเขาว่าบอสช่วยค่ารักษาพยาบาลให้แม่เขา
ครับคุณปอ ผมจะเอาไปให้ถึงมือเลยครับ
ฉันฝากด้วยนะ ขอบคุณมาก
คุณปอ ผมฝากให้คุณเอาเงิน50,000 บาทไปให้คุณนา แต่คุณกลับส่งต่อให้คุณคอม แถมเงินยังหายไปอีก 30,000 บาท คุณเอาเงิน 30,000 บาทไปใช่ไหม
คือว่า
ผมถามว่าคุณเอาเงิน 30,000 บาทไปใช่ไหม
ใช่ค่ะบอส โห เงินตั้ง50,000ถ้าเอาไปให้แม่บ้านนั้นหมดก็เสียดายแย่สิ แบ่งออกมาแค่นี้คงไม่รู้หรอก มีเงินซื้อกระเป๋าใบใหม่แล้วสิเรา
คุณคอม คุณบอกว่าคุณปอเอาเงินให้คุณ20,000 บาท แต่คุณกลับเอาเงินไปให้คุณนาแค่5,000 บาท เงินอีก15,000 บาทหายไปไหน
คือผมเห็นว่าเงินมาตั้งเยอะ เอาไปให้มันหมดเลย มันก็น่าเสียดาย ผมก็เลย เงินต้อง20,000เลยเหรอวะ ให้อีแม่บ้านนั้นแค่นี้ก็พอ มันไม่รู้หรอก 15,000หวานเจี๊ยะ คืนนี้พาเด็กไปเที่ยวไหนดีวะ นะ
ค่ะคุณคอม มีอะไรให้รับใช้เหรอคะ
บอสได้ข่าวว่าแม่เธอไม่สบาย ก็เลยฝากเงิน5,000นี้มาให้เธอ บอกว่าให้เป็นค่ารักษาพยาบาลแม่เธอ
ขอบคุณมากนะคะ บอสช่างใจดี มีน้ำใจเหลือเกินค่ะ
ฉันไปทำงานต่อละ
ค่ะ
จากเงิน50,000 บาทที่ผมฝากไปให้คุณนา เหลือถึงมือคุณนาแค่5,000 บาท โดยที่พวกคุณแอบขโมยไประหว่างทาง ความผิดนี้สมควรโดนไล่ออกไหม นี่ถ้าเมื่อเช้าผมไม่เจอกับคุณนา ผมก็คงไม่รู้ความจริง
สวัสดีค่ะบอส
สวัสดี
ขอบคุณบอสมากเลยนะคะ ที่มอบเงิน 5,000 บาท เพื่อจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้แม่ฉันค่ะ
5,000เหรอ
ใช่ค่ะบอส
คุณนา ถ้างั้นเดี๋ยวคุณไปกับผม
ค่ะบอส
ข้าวตาไล่ชาวนา ข้าวใหม่ หอม นุ่ม ผมไม่คิดเลยนะ ว่าคุณสองคนจะเป็นคนมีนิสัยลักเล็กขโมยน้อยแบบนี้ เงินนั่นมันเป็นเงินช่วยชีวิตคน แต่พวกคุณสองคนกลับขโมยเงินไประหว่างทาง จิตใจพวกคุณทำด้วยอะไร พวกคุณสองคนยังมีความเป็นคนอยู่ไหมไปแล้ว ความผิดมันได้เกิดขึ้นแล้ว และพวกคุณสองคนจะต้องยอมรับกับผลที่ตามมาให้ได้ รปภ
ครับบอส
จับตัวสองคนนี้ไว้
ครับ นี่
คุณสองคนจะต้องเอาเงินที่เอาไปทั้งหมด คืนให้คุณนะ และผมจะดำเนินคดีตามกฎหมายกับคุณสองคน ให้ถึงที่สุด รปภ จับตัวสองคนนี้ไปส่งให้ตำรวจ
ครับ
บอสครับบอสอย่าเอาเรื่องผมเลยครับบอส
ไป
บอสคะ ต้องขอบคุณบอสอีกครั้งนะคะ ที่ช่วยจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้แม่ฉัน ถ้าไม่ได้บอสช่วย ฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันค่ะ คงต้องไปกู้หนี้ยืมสินเขา
ไม่เป็นไรเลย คุณเป็นพนักงานของผม พนักงานของผมเดือดร้อน ผมก็ต้องช่วย แล้วอาการแม่คุณเป็นไงบ้างตอนนี้
ดีขึ้นแล้วค่ะ ออกจากห้อง ICU แล้วค่ะบอส
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว นี่ก็ใกล้จะเลิกงานแล้วนี่ ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตไปเยี่ยมแม่คุณที่โรงพยาบาลด้วยแล้วกัน คุณก็ไปพร้อมกับผมเลย เดี๋ยวคุณไปเก็บของนะ ผมเสร็จงานพอดี
ค่ะบอส ขอบคุณบอสมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาครอบครัวฉัน
คนโกงคิดว่าตัวเองฉลาด แต่สุดท้ายถูกความจริงลากไปลงโทษ เพราะเวรกรรม มันตามทันเสมอ
โอ๊ยร้องอยู่นั่นแหละรำคาญชะมัดเลย
หนูนะ ลูกหิวนมแล้วมั้งเอานมให้ลูกกินสิ
มันหิวพี่ก็ชงนมยัดปากมันดิ ร้องอยู่ได้
แล้วทำไม ไม่ให้กินนมหนูล่ะ
โอ๊ยไม่เอาละเดี๋ยวนมก็ยาเสียทรงพอดีกินนมชงอ่ะดีแล้วคนจะหลับจะนอนคนจะร้องไห้
ไม่เป็นไรนะลูกนะเดี๋ยวพ่อชงนมให้กินก็ได้นะ ไม่ร้องนะครับ เงียบนะเงียบนะเดี๋ยวพ่อชงนมให้ หนูนะ พี่จะไปทำงานแล้วนะตื่นมาดูลูกได้แล้ว
จะไปก็ไปน่ารำคาญ
เดี๋ยวพ่อไปทำงานกันนะลูก ตอนเย็นพ่อจะรีบกลับมานะ
โอ๊ยนี่ก็รออยู่นั่นแหละไม่ไหนบ้างแล้วไงวะ เฮ้ยเนี่ย พี่โจ้ คิดถึงพี่โจ้มากเลยนะคะ
พี่คิดถึงหนูนะ เฮ้ย เด็กนี่ก็ร้องจังเลยวะ พี่ว่า เราจะเสียเวลากันเลย ขึ้นไปจัดกันสักยกสองยกกันเถอะ
ขอบคุณค่ะ
หนูนานี่ยัง ลีลาเด็ดเหมือนเดิมเลยนะ อันก็พี่เขาอ่อนเลย
ถูกใจพี่โจ้ไหมคะ
ถูกใจสิ แบบเนี้ย พี่ต้องมาจัดบ่อยๆแล้วล่ะ
พี่โอ๊ต นี่ พี่กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย นี่พี่เป็นบ้าอะไรเนี่ย หนูถามทำไมไม่ตอบ
เด็กคนนี้เป็นลูกใคร
ทำไมพี่ถามแบบเนี้ย ก็เป็นลูกหนูกับพี่ไง
ตอแหล วันนี้หมอเพิ่งโทรมาหากู สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีค่ะคุณโอ๊ต ฉันหมอเจนนะคะ ที่คุณเคยมาปรึกษาหมอเรื่องอยากมีลูกอะค่ะ หมอได้ทำการตรวจอสุจิของคุณอย่างละเอียดแล้วนะคะ พบว่าคุณไม่สามารถมีลูกได้ คุณเป็นหมันค่ะ
หนูนาจ๋า พี่มาแล้วจ้า
ไอ้นี่ใช่ไหม ที่เป็นพ่อของเด็กอ่ะ
ไม่ใช่นะพี่โอ๊ต พี่โจเขาเป็น เพื่อนรุ่นพี่หนูอ่ะเขาแค่มาเที่ยวหาหนู
ตอแหล มึงจะโกหกกูถึงไหนฮะ
หนูนา เคลียร์นั่นเองนะ พี่กลับก่อน
เดี๋ยว
เฮ้ย
ก่อนที่มึงจะกลับ มึงเอาลูกกับเมียมึงกลับไปด้วย
ไม่นะพี่โอ๊ต ไม่ไป รักพี่โอ๊ต ผิดไปแล้ว ขอโทษนะ
พวกมึงรีบไสหัวออกจากบ้านไปซะ ก่อนที่กูจะหมดความอดทน
ไม่ใช่ลูกกูกูไม่เอาเว้ย
พี่โจ พี่โจ พี่โอ๊ต ให้อภัยหนูเถอะนะพี่โอ๊ต
มึงรีบหาลูกมึงตามหัวมึงสิ กูบอกให้ออกไป
พูดทำทานหน่อยครับเพื่อพูดทำทานหน่อยนะครับ ผมไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วครับผมพูดทำทานหน่อยนะครับ ทานหน่อยนะครับ ทานหน่อยนะครับไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วครับ ทำทานหน่อยครับ เฮ้ย คุณ คุณ เอาเงินผมไปทำไมอ่ะ
เฮ้ย เงินที่อยู่กับฉันเนี่ย มันก็ต้องเป็นของฉัน
คุณเอาเงินผมคืนมาก่อน
สวัสดีครับเชิญครับ เฮ้ย นี่แกจะไปไหนฮะ
เออคือ เขาขโมยเงินของผมไปครับ
เขาเนี่ยนะขโมยเงินของแก ตลกว่ะ ฉันว่าแกมากกว่าที่เอาเงินของเขาไป จะไปไหนก็ไปไปอย่ามาจุ้มจ้ามแถวนี้
เขาขโมยเงินของผมไปจริงๆนะครับไม่เชื่อลองพกกระเป๋าหรือพกตัวเขาก็ได้ครับ
นี่แก
มีเรื่องอะไรกัน
เออ คือผู้ชายคนนี้เขาขโมยเงินของผมไปครับ
นี่แกเชื่อเขาเหรอ แกดูสภาพมันสิ สกปรกแบบเนี้ยมันจะมีเงินให้ฉันเหรอ
คุณมีหลักฐานหรือเปล่าว่าเขาเอาเงินคุณไป
เออผมจำได้ว่า จะมีแบงค์ดอลลาร์อยู่หนึ่งใบอะครับ ไม่เชื่อลองค้นตัวเขาดูครับ
ผมขอดูกระเป๋าเงินคุณหน่อย
นี่แกเป็นใครอ่ะ ทำไมฉันต้องเชื่อแกด้วย
ถ้าคุณไม่ให้ผมดู ผมจะรู้ได้ยังไง ว่าคุณบริสุทธิ์ใจ
ไม่เจอ ถ้าแกไม่เชื่อเนี่ยลองมาค้นตัวฉันดูได้นะ สิ เอาเลย
ถ้างั้นผมขออนุญาต
เฮ้ยทำอะไรอ่ะอุ้ยแกทำอะไรเนี่ย เฮ้ย นี่มันกระเป๋าตังค์ฉันนี่ พวกแกสองคนเนี่ยรวมหัวกันใช่ไหม อย่างนี้นี่เอง คนนึงก็กล่าวหาว่าฉันเอาเงินไป อีกคนนึงก็ขโมยกระเป๋าตังค์
หรือว่าชายคนนั้นเข้าไปจริงๆ
แต่งตัวก็ดีนะไม่น่าเป็นคนแบบนี้เลย
ว่า
ดูดิ
คุณพูดอะไรของคุณ ผมไม่ได้เอากระเป๋าเงินคุณไปนะ
ผมไม่ได้ใส่ร้ายคุณนะครับ
ไม่ต้องพูดแล้วรปภ
ครับ
ลากตัวพวกมันออกไป
พวกแกสองคนออกไปได้ละ ฉันบอกให้ออกไปไง
ช่างมันเถอะครับ คงไม่มีใครเชื่อคำพูดขอทานอย่างผมแล้วครับ
รอเดี๋ยวก่อน ที่โรงแรมแห่งนี้มีกล้องวงจรปิดทุกจุด มีภาพบันทึกไว้อยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปขอดูกัน จะได้รู้ว่าใครกันแน่ที่โกหก และใครกันแน่ ที่เป็นผู้บริสุทธิ์
แต่ฉันเป็นลูกค้า VIP ของที่นี่ ถ้าฉันไม่อนุญาตเนี่ย ก็ไม่มีใครหน้าไหนหรอก ที่จะดูภาพบันทึกวิดีโอของที่นี่ได้
ขนาดนั้นเชียว ได้ รอสักครู่
ท่านประธานคะ ฉันได้ให้เจ้าหน้าที่เก็บภาพจากกล้องวงจรปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ เชิญเข้าไปดูที่ห้องท่านประธานได้เลยค่ะ
นี่แกคือท่านประธานเหรอ
ใช่ ไป ขอเชิญทุกคน ไปดูกล้องวงจรปิดกัน เชิญครับ โรงแรมของผม ไม่ต้อนรับลูกค้าที่ไร้จรรยาบรรณแบบคุณ เชิญ เดี๋ยวก่อน กระเป๋าตังค์ บัตรเนี่ย คงไม่มีความจำเป็นสำหรับคุณอีกแล้ว เชิญ
ขอบคุณครับ
ส่วนคุณ ชอบตัดสินคนจากภายนอก โรงแรมของผม ไม่ต้องการพนักงานแบบคุณ ผมไล่คุณออก
แต่ท่านประธานครับ
ออกไป
ขอบคุณครับ
ว่าแต่ตอนนี้โรงแรมของผมขาดรปภ.อยู่ ว่าไง สนใจมาร่วมงานกันไหม
สนใจครับ
ยินดีต้อนรับ
ขอบคุณมากนะครับ
คุณซีเดี๋ยวคุณจัดการเรื่องเขาด้วยนะ